สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JoJo Golden Wind part ที่2 Super Story Mode ฮะใน part ที่2นี้เราจะเล่นเนื้อเรื่องในส่วนของอะไรไปดูกัน The Boss Second Mission Get the Key Patch คืออะไรวะ เดี๋ยวนะขอนึกแป๊บอ๋อโอเค
ランチャはだが
หลังจากที่นารัญชามัน
僕はボスか、賢明なボス。
ไปซื้อของให้
ブチャルティ
ลูกสาวบอสแล้วโดนดักตบ
そこその君たフーゴ3人でポン。
ไปตามหากุญแจครับผม อะไรวะซินโดเรลล่าไม่ใช่นี่หว่า Stand ของอีลูกบอลมันชื่ออะไรไม่รู้
確か犬の絵はこの先100メートルぐらいのところだ。
อ๋อจำได้ละ
ん？こんな場所に鏡なんて何か奇妙だ。これは。ジョルノ、
Multiverse これは
アバキオ、気をつけろ。
มูเชนเดียดื
後ろに敵がいる。え？いない。
誰もどこにもいませんか？
いたんだ。確かに。
อ๋อ รู้สึก Stand ฝั่งศัตรูคือจะจับ
まずい、奴が近づいてきた。
คนเข้าไปในโลกกระจกนะ
攻撃されるぞ。二人とも鏡から離れるんだ。離れろ。なんだと。ジョルノ、アバッキオ、何をしたんだ。
โจโรโนอาบากิโอ
どこだ。
แต่ไอ้ Stand หมอนี่ก็
多分
เท่นะ
お前らはここに何かを探しに来たということは予想できるんだ。
ท่าเดินมันต้องบิดเอว
では何を取りに来たのか。
お前は。
教えてもらおうか。フーゴ。もし答えないのならばこの場で死ね。
ตายอยู่ที่ซาโก มา
消えたのはアバッキオたちじゃない。
เวลาช่างยาวนาน
ここは鏡の中。引きずり込まれたのは僕の方だ。
วิ่งหนีในโลกกระจก
お前がいるのは鏡の中。そしてその鏡の中が表の世界。
パープルヘイズのやつ、わけのわからねえことを攻撃しやがる。
อ้าว
いや、わけのわからないところだろうか。フーゴをコントロールしてるんじゃない。
สแตนตีเบามาก
あの鏡は意味があって攻撃したんだ。やはりあの鏡に何かあるんだ。
ที่ผมเดินแปลกๆแล้วไม่ต้องตกใจนะครับคือ การควบคุมคือมันกลับด้านหมดเลยนะอยู่ในโลกกระจกนะ ไม่ทัน อุ้ย
この鏡の世界では俺の許可なくしては入ることはできない。
อุ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ย
鏡なんだ全ては。このことジョルノとアバッキオに知らせなくては。
รอครับ ให้มันอยู่ในระยะสแตมมัน ที่มาดีมาดี โอ้ยโดนต่อยท้ายทอย แรงอี เดินอย่างยากบอกเลย ตื้อตื้อตื้อโห จริงๆแม่งด่านนี้ง่ายมากเลยคือเดินหลบเดินหลบเฉย คือมันมายากเรื่องการ control นะ
貴様のスタンドがどんな能力か知らんが、その能力が鏡の外で何をしようと直接俺を叩くだが。お？何なんだこのカラスの死体は。
control ปุ่มแม่งโคตรยาก ได้นั่นแต่
カラスは。
あれがフーゴの中から、しかも一旦ウイルス。だがもういいだろう。おい、ジョルノボサッとしてんなよ。行くぞ。
ขอให้เดินได้แบบปกติครับ
行くぞって、まさかフーゴを見捨ててキーを取りに行こうというのですか？
言葉に気ぃつけろよ貴様。フーゴを助けたいのは俺もお前と同じ気持ちだ。
แล้วนี่มันบอกให้ทิ้งทุกคนไปแล้วไปกุญแจ
だが俺たちの指令はキーをゲットすることだ。それが最も大切なことなんだ。
そうは思いません。フーゴは敗北したわけではありません。彼を助けるべきです。
違う。3人とも全滅する危険を冒すことがまずいんだ。
近
もう一度言う。
く
先に進むぜ。来い。
拒否します。フーゴを助け、敵を倒すことがみんなの安全を守ることです。
ที่ความดื้อของโจโรโน่ครับต้องการจะช่วยทุกคนนะ
この状況では先輩である俺の命令が絶対だ。それを拒否するってんだ。
แต่ก็ดี
覚悟してろよ。
ฟ้าแม่งสีเขียวอะ
ただし、てめえが生き残ったらの話だがな。
กุญแจ
犬の床へのところにあるキーを手に入れろか。どこだ？どこにキーなんかあるんだ？
เครื่องแต่งกายนี่มันอะไร
お前が言う、そのキーを俺がぶんどってやればいいんだな。
何？
นานี้
この鏡に映るやつは、まさか。
俺の姿が見えたのなら、お前ももうおしまいだ。
โมช
やばい。
ี ชัดชีพ
俺の姿が見えたのなら、お前はもうおしまいだ。
キーだけは絶対に渡さねえ。プライドとメンツにかけて、このキーだけは、このレオーネ・アバッキオが守る。
เนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยได้ปกติครับ บอกเลยว่าอยู่อย่างเงี้ยไม่กลัวฮะ
間違いないぜ。フーゴのやつは鏡の中に引きずり込まれて消えたんだ。
ถีบ ดีสแตนมันโจมตีเบานะ มาดี
裏返しに。お前はそこを移動して、ここまで俺を追ってきた。
หนีไปอีก ต้องโอ้ย หงุดหงิดปุ่มจริงเว้ย ดูดิ คือมันไม่ได้ มันหันไม่ได้อย่างที่ต้องการอะ
スタンドの攻撃パワーは強いとは言えねえようだな。戦って勝てんのは無力な人間だけか？ああ？
คือ นี่นะสแตนหมดละ
キーは俺がもらった。
มันขี้โกงกูอ่ะ โอ้ยกูจะผ่าน หัวร้อนเหมือนกันแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยปุ่มแม่งกลับด้านหมดเลย ถ้าใครเคยเล่นน่าจะหัวร้อนครับ
そのままそして
เวรกรรมจริง
鏡ジョルノ死ねジョルノこいつウイルスだ。
The Virus
このが畜生だがマン・イン・ザ・ミラーの世界なら俺も
Man in the Mirror ชื่อ
ウイル
外にジョルノ
出たか。やはりフーゴ、奴にとどめを。
そうか。
ฝีแตกฮะ สแตนตัวนี้
二つの世界は
สู้ยากมากครับ
それを利用すれば
สู้ยากมาก
奴を倒せる。
くたばれ。
สู้ยากมาก ติดบั๊กมาซะมึง ไม่ต้องไปไหน
せっかく
โอ้โห
腕を失う覚悟までして外に出てきたっていうのに、こんな。
行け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 このツリーを守りきることが僕たちの使命。
โห
死んでもな。
โอ้ยไฟเอ้ย
マイン・ザ・ミラー、最後の力を振り絞れ。
遅い遅い
死んでもな。
อือหือ
食らっちまうウイルスのカッパ。
กว่าจะผ่าน ยากเอาเรื่องนะเนี่ย ดีครับมันไปติดบั๊กเมื่อกี้เนี่ยนะ คือเราได้เลือดมันเยอะนะโหสู้ยากบอกเลย มันเป็นเกมที่ดีไซน์ไว้ดัก control คนดู <laughs> คนเล่นนะไม่ใช่คนดู คือปุ่มทุกอย่างมันจะตรงกันข้ามกันหมดเลยอะ
もうお前。
ええ、やつがお先生、僕
ハープ。
このヘビウイルス、そして
คือการ play ง่ายๆกลายเป็น
ゴールド
play ยากเลยอะ
こいつ、ジョルノ、お前。
จูโน่
敵はヘビが命が今、そしてそれより。
わかった、ジョルノ。
くそ、俺がこんなんじ。
あったぜ。
โอ้โห โอเคทุกคน โลกกระจกหัวร้อนมากนะเอาตรงนะคือตายหลายรอบมากนะเมื่อกี้เนี่ยแต่คือเราตัด ช่วงที่ตายทิ้งหมดเลยคืออีท่าที่มันมุดกระจกแล้วมันฟาดแล้วก็ท่าอีปาดคอนี่คือตัวปัญหามากเลย กว่าจะชนะได้เพราะแบบ มันติดบั๊กอะคือไปตบมันยัดมุมนะ เลือดมันก็เลยน้อยนะพอมันออกโลกจริงอะแล้วเอาสแตนต่อยอัดต่อยนะโอ้โหกว่าจะชนะลากเลือดครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมเดี๋ยวเราต่อกันใน part ที่5นะครับ capture 5นะ โห capture นี้ไม่ไหวว่ะหัวร้อนจริงว่ะดูเหมือนไม่ยากแต่ยากมากเลยนะการควบคุมตรงกันข้ามอะ เดินถอยหน้าเป็นถอยหลังอะไรเงี้ยเป็น invert อะ โอ้โหสวัสดีครับผมทุกคน bye ครับ